โดนเพื่อนๆโดนโดนโดน เฮ้ย ติดหญ้าติดหญ้า โอ้โห แป๊บนึงครับให้มันดิ้นก่อน มันติดหญ้าครับผม ลงไม่ได้ด้วยทีวะลงได้ไหมวะ โหน้ำลึก ใช้เวลาสักครู่ครับเพื่อนๆมันติดหญ้าครับ มีไซส์ครับ ไม่กล้าดึงแรงครับเดี๋ยวหลุด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง สวัสดี กว่าจะได้แต่ละตัว เอาให้หลุดจังวะ ยัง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  มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไทเทเนียม limited edition เพื่อนๆตัวเป็นโลครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหย้ำอยู่ตั้งนาน ไข่ตัวเป็นโลเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาคิวมาโอ้เพื่อนๆดูดิ ไข่ตัวเป็นโล คุ้มค่าครับย้ำอยู่นาน ตัวเป็นโลเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆโอเคตัวเป็นโลเลยครับผมโอ้โหเดี๋ยวให้ดูผลงานไม่ได้เอา gripper มาด้วยครับนี่ครับเพื่อนๆดูดิ โอ้ย โอ้ยย้ำอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับไม้นี้ครับเพื่อนๆดูไซส์ดิ โอ้โหยาวกว่าศอกนี่ครับผมกัดกบยางดราโคนะครับตัวสีม่วงนี่ ใบเหลียวเดียวเสียงปลอด ลั่นๆเลยครับนี่ นะฝากไว้ด้วยครับกบยางดราโคนะลองหามาใช้กันดูนะอยากตึงตรงนี้ต้องใช้ดราโคครับผม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฝากไว้ในกล่องเหยื่อเพื่อนๆด้วยนะครับ วัดมาด้วยนะครับกับคัน airgear ไทเทเนียมนะครับ Limited Edition ครับเพื่อนๆโคตรเบาแล้วก็ตึงโฟลิปสุดยอดครับงัดอย่างเดียวเลยครับลอก ดี ซี แอร์ ครับ หวานเจี๊ยบ ฝากไว้ด้วยครับผม กบยางดราโคแล้วก็ชุดนี้ ไปหากันต่อครับ